บางที่เปิดกันเป็นสิบๆรอบเลย
เห็นด้วย
นะครับ เพราะว่า แฟนๆขอกันมาเยอะมากครับแล้วก็ดีใจที่หลายๆคนชื่นชอบกับเพลงนี้เพราะว่าโดนใจหลายๆคนมากกับคนที่ยังโสดอยู่นะครับผมแล้วก็เป็นสไตล์เพลงใหม่ด้วยที่กันไม่เคยร้องมาก่อนก็คือจะมีความเป็น
อืม
soul pop มากขึ้น
อืม
นะครับผม
ยากไหมคะในแนวนี้ soul pop เนี่ยที่
ยากครับค่อนข้างจะยากเลยเพราะว่าความเป็น soul pop จะเหมือนกับ การที่เราต้องใช้อารมณ์มากขึ้นแล้วก็เหมือนกับนักร้องผิวสีของต่างประเทศนะครับที่จะมีการเค้นอารมณ์กันแล้วก็สไตล์เพลงเนี่ยก็จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรใช้เสียงสูงค่อนข้างจะมากกว่าเพลงอื่นๆครับ
อืม เห็นบางช่วงมันจะต้องแบบว่ามีการเค้นเสียงอะแบบ ให้มันเหมือนกับคนผิวสีที่เขาต้องแบบว่ามีช่วงจังหวะแบบเหมือนจะแหบไม่แหบอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมเราต้องฝึกไหมคะว่ากว่าจะได้เสียงแบบนี้ออกมากว่าจะคุมจังหวะได้กว่าจะอะไรได้
ก็ เคยลองทำเล่นๆอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
<laughs> แบบนี้คือเราก็เคยฟังเพลง soul pop อยู่บ้างแล้วก็พอมาเป็นเพลงนี้ตอนแรกที่ได้ยินไกด์เนี่ยผมรู้สึกแบบ ทำไมยากจังเลยนะ <laughs> จะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> อืมอืม
แต่ว่าก็ใช้เวลาในการ warm ในการ ฝึกพอสมควรกับเพลงเพลงนี้นะครับแล้วก็การอัดเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างจะนานเลยทีเดียวครับ
อืมแต่พอผลงานมาเสร็จปุ๊บเป๊ะ
ก็ชื่นใจครับ
ทุกอย่างเป๊ะอ่า <laughs> สมกับเป็นแบดวาเลนไทน์ที่ตั้งใจที่จะเป็นตัวแทนหนึ่งคนที่เขาเรียกว่าอยากจะ เป็นคนคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าในฝั่งของคนไม่มีคู่
ถ่ายทอดมุมมองอีกทีหนึ่งครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราพูดถึงเรื่องของเพลงไปแล้วถ้าถามถึงแฟนๆฝากถามถึงค่ะในเรื่องของละครค่ะว่าจะมีแสดงเรื่องไหนอะไรไงอีกบ้างหรือเปล่า
สำหรับละครทางทีวีนะครับต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ในละครเวทียังเล่นอยู่ครับ
อือหือ
กับสี่แผ่นดิน The Musical นะครับผมก็ยัง ทำการแสดงอยู่เป็นละครเวทีเรื่องแรกของกันด้วยแล้วก็เป็นละครเวทีที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับผมตอนนี้เล่นไป70กว่ารอบแล้วนะครับแล้วก็
70กว่ารอบ
ใช่ครับตอนนี้คือล่าสุดคือเปิดเพิ่มรอบแล้วนะครับผมตอนนี้เล่น
อือหือ
ถึงวันที่18มีนาคมครับก็จะเป็นประมาณ97รอบพอดี
กันสู้ตายใช่ไหม
สู้ตายอยู่แล้วครับผมเพื่อแฟนใครที่ยังไม่ดูก็สามารถซื้อบัตรได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
จริงๆอะทำเพื่อแฟนๆว่าใครที่ยังแบบจองบัตรไม่ทันหรือว่ายังหารอบไม่ได้ก็มาเราเพิ่มรอบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
อือหือแถมกันก็สู้ตายแบบนี้ด้วยนะคะ
ครับ
แยกร่างนะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ครับได้ครับ
วันนี้ซิงเกิล Bad Valentine เนี่ยเดี๋ยวฝากไว้นิดนึงว่าสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดหรือว่าอยากจะเป็นเจ้าของเพลงนี้ทำยังไงดีบ้างคะ
ครับผมสำหรับซิงเกิล Bad Valentine ครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123 2310นะครับผมแล้วก็สำหรับมิวสิกวิดีโอครับตอนนี้ก็
ค่ะ
on air แล้วนะครับที่ youtube.com/exactchannel นะครับผม
ไปหาตามหาชมหาโหลดได้นะคะเป็นเจ้าของกันได้เลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวโอกาสหน้าฝากเชิญเรียนเชิญมาเลยนะคะมาที่ชลบุรีกันนะแล้วก็มาสัมภาษณ์มาคุยกันสดๆแบบนี้ด้วยนะคะนะ
ได้ ครับผมครับผมได้ครับ
โอเคขอบคุณกันนะคะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะถึงแม้ว่างานจะเหนื่อยแค่ไหนแต่ก็ยังสามารถแยกร่างมาสัมภาษณ์
สวัสดีครับ
phone in กับเราสดๆแบบนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงการฝากซิงเกิลใหม่เพลงนี้ด้วย จริงๆหลายคนบอกว่าก็ไม่ใหม่ฟังกันแบบปลุกร้องได้แล้ว แต่เจ้าตัวเพิ่งมาฝากไว้ให้ฟังกันแบบสดๆกันที่นี่ด้วยนะคะนี่คือ Bad Valentine จากกัน เดอะสตาร์ ค่ะ